เล่นเป็นห้าบุคลิกนั่นคือสิ่งแรกที่หนูรู้ ค่ะก็ก็มา cast เลยเพราะรู้สึกว่าน่าเล่นจังอยากเล่นตั้งแต่เห็นแบบเห็นบทแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะใช่
จริงๆบอกได้ไหมห้าบุคลิกมันมีอะไรบ้าง
ก็
มันมันมีชื่ออยู่มันมีชื่ออยู่คือลองลอง
อ๋อลูกสาวห้าคนก็
เพิ่ง เดี๋ยวลองแบบลองดูแล้วลองวิเคราะห์กันก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะมีชื่อ มีม่านหมอก
มีปลายฝนมีสตอมแล้วก็มีฟ้าใส
ฐานธุรกิจ แต่เนี้ยมันยังอยู่ในรั้วมหาลัยที่เปลี่ยนคณะมาเป็นคณะศิลปกรรม แสดงอ่าซึ่ง key หลักๆ คือเราจะเป็นเอ่อเวลาปีสี่เอิร์ธเนี่ยก็ซึ่งรับบทเป็นแจ็คก็จะเป็นผู้กำกับ ละครเวที ซึ่งตัวที่เป็นนักแสดง คงไม่เกินกลางเดือนเอ้ยกลางปีหน้า
เรามาจากเรื่อง My Romance ครับรักจูเนียร์ปณชัยครับ
คุกจีรัตน์ครับผม
ผมธิติวัฒน์ครับ
ครับมากินันทนีครับ
ครับ
โอ้จริง ๆ ไปตอนแรกเราเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วครับผมแต่เรามีเพื่อนๆที่พูดเก่งกันก็
เพื่อนที่พูดเก่งก็คือ
พี่จูนหรือเปล่า เอาจริงพี่เอาจริงพี่จูนพูดเก่งสุดมาร์ค แต่โอมาพูดน้อยสุดแต่ว่าก็ก็จูนกันติดกันเร็วครับผมเพราะว่าทุกคนน่ารักมากๆในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกว่าจะเราเราได้มาคู่กันก็ก็ดีใจครับเขาก็เป็นคนที่น่ารักเขาเป็นคนที่แบบ
ใช่ ขอบคุณครับผม
เก่งด้วยครับผมแล้วก็ นะสู้ๆครับทุกคนฝากฝากเป็นรุ่นเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นพี่ด้วย
ฝากตัวด้วยครับผม
ฝากตัวด้วย
ยินดีครับยินดีครับ
ใช่ครับ ก็มาเรื่องแรกที่นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นนักต้มตุ๋นกันเลยทีเดียวนะครับก็
สามแล้วครับเรื่องที่สามแล้วครับ ก็เรา เรื่องแรกออกจะแบบว่าแนวหวานๆน่ารักน่ารักมีความแบบว่ากุ๊กกิ๊ก เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องถัดไปของเราเราควรที่จะไปรสชาติอื่นกันได้ละ เพิ่มความเผ็ดความเปรี้ยวความขมเข้าไป แต่ว่าหวานมีอยู่ไหมมี แต่ว่าอาจจะไม่ได้รสชาติของมันเท่าเดิมครับ
ผมว่ามันเป็นเอ่อเหมือนเราเล่นเป็นตัวละครที่มันโตขึ้นมันก็จะมีรสชาติอย่างอื่นมากขึ้นไม่ได้แบบว่าเป็นในมุมของเด็กๆที่แบบว่ารักกันในมหาลัยใช่ก็พอมันเป็นบทที่โตขึ้นก็จะมีเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องราวของการผสมเทียม
กลับมาแล้ว พีเมก้าครับทุกคนฝากด้วยเพราะว่าเป็นการ ออฟกันเต ก็ เป็นรุ่นแรกอะเนาะใช้คำว่ารุ่น แรก แรกของว่าเพราะว่าเราก็อยู่มานานแล้วคอนเสิร์ตเราก็ทำมาเยอะแล้วก็เสร็จกันครับว่าเอ้ยแบบนี้นะเราควรทำให้มันเป็นอย่างนี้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 ครับ
ใช่
รู้สึกว่าเอ้ยเรายังยังมีอะไรใหม่ ๆ ที่เราต้องค้นหาอีกเยอะครับ หมายความว่า character ต่างๆ ที่เราได้ได้เจอได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราแบบรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งใหม่ตลอด
อืม
เออเราก็เลยอยากเล่นในสิ่งสิ่งนั้นตลอด
อืมการเป็นยังไงบ้างทำงานกับปาปี้มาเก้าปี
ครับก็ที่จริงเราก็เป็นเอ่อคู่ทำงานที่โอเคแล้วก็ดี ก็เราทำงานด้วยกันเกือบทุกปีอะไรเงี้ยก็ต้องเจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีครั้งนี้มาเป็นเอ่อเล่นซีรีส์กับพี่นุชชี่อีกด้วย ซึ่งเราเนี่ยก็เคยร่วมงานกับพี่นุชชี่มาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีก
เรื่อง
โอ้ เรื่องนี้ก็โชว์เซ็กซี่นิดหนึ่งครับ เหมือนแบบว่าเราเป็นพนักงานไอทีเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยครับ แล้วกันก็เป็นเหมือนแบบ artist เป็นเอ่อนักวาดรูป แล้วเหมือนแบบวันหนึ่งเขา burnout ในการการการทำงานของเขา เขาก็มาเจอผม ซึ่งผมก็ถูกใจแล้วก็แบบจ้างมาเป็นนอมินีของของตัวผมเองว่าผมเป็นคนทำงานแล้วผมไม่ชอบเจอคน ไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ต้องมาแบบว่าเออไปประชุมแทนผมไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแทนผมอะไรเงี้ย เรื่องราวก็จะเกิดหลังจากนั้น
ทำไมใช้คำว่าเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึง
ขอให้ผมไปทำหุ่นไงเขาให้ผมไปแบบเออไปออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเพราะว่าเรื่องนี้ต้องโชว์เยอะ
เออ
เออผมก็แบบโอเคครับ ผมจะพยายามทำให้ได้นะครับ ผมก็เต็มที่อ่ะเออก็ต้องเต็มที่ในในเรื่องนี้ให้ได้
อาการเรื่องนี้เป็นไง
ครับก็เรื่องนี้ก็เอ่อขึ้นชื่อว่าพี่นุชชี่เนี่ยก็ต้องมีอะไรที่แบบว่า มีมีความ art มีภาพสวย มีความแบบเอ่อ erotic นิดๆแบบสวยภาพสวยอะไรเงี้ยแบบดูเป็นศิลปะอะไรเงี้ยนะครับ
เออ มุมภาพก็ไม่เหมือนใครนะสำหรับนุชชี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วครับก็ครั้งนี้ก็เนี่ยครับได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้พี่นุชชี่ก็อยากให้เราสองคนเนี่ยดูโตขึ้นด้วย
ชอบมาก
เตรียมตัวดูหุ่น ปรับนี้ยังไงฮะเขาบอกเขาต้องเตรียมไป
รอดูครับรอดูตอนเปิดกล้องเพราะตอนนี้เขาฟิตอยู่ใช่
ดูดู เออ
อืม
ให้กำลังใจเขายังไงฮะเรื่องการฟิตหุ่น
เขาฟิตเดี๋ยวนี้เขากินแบบอกไก่เห็นแบบเออไปฟิตเข้าฟิตเนสทุกวันอะไรเงี้ยเขาน่าทำได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาก็อยากมีหุ่น
เออ
อืม
ตัวละครสองตัวนี้ยากไหมสำหรับเราสองคนเพราะเราเห็นออฟกับกันมาในเกือบเกือบทุกบทบาทเลยนะ
ผมว่ามันก็ไม่มีตัวไหนง่ายเลย
ในชีวิต
แล้วก็ผมว่าเรื่องนี้น่าจะน่าจะทำเวิร์กช็อปกัน เพราะตอนนี้บท ไม่ออกมาชัดเจนว่าว่ามันเป็น อยู่แล้วว่า ถ้าเจอพี่นุชชี่อ่ะไม่มีอะไรง่าย
เออ
ใช่ครับ
เราเตรียมตัวเตรียมใจยังไง
ก็
เราไม่ทำไม่คำว่าไม่ง่ายเลย
ก็ ก็เตรียมตัวนี่แหละครับ เพราะว่า มันก็ไม่ง่ายจริงๆใช่เพราะตอนเราถ่าย Not Me เราก็รู้สึกว่าเราก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ผลงานมันออกมาดีไงเราก็พร้อมที่จะลุยไปกับเขาใช่
พร้อมกับทุ่มสำหรับโปรเจกต์นี้
อะไรนะครับ
พร้อมทุ่มสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่พร้อมพร้อม
นี่เราเริ่มเวิร์กช็อปกันบ้างยังสำหรับเรื่องนี้ออฟกับกัน
ยังเลยครับเพราะว่ามันน่าจะครึ่งปีหลัง
ยังเลยครับ น่าจะรอปีหน้าครับช่วงช่วงต้นต้นปีหน้าน่าจะเริ่มเวิร์กช็อปกันละ
ใช่ปีหน้า
อ่า แต่ปีหน้าจะเริ่มเปิดกล้องเลยไหมฮะหรือว่ารอเปิดกล้องปลายปีหรือ
น่าจะประมาณ
กลาง
กลางกลางปีครับกลางกลางปีน่าจะได้ได้แบบว่าเปิดกล้องแล้วก็ทำทุกอย่างสำเร็จ เพราะว่าช่วงเอ่อต้นปีเราน่าจะซ้อมคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตพีเบก้าของเราหกคนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ มันจะมีโอกาสจะได้ดูไหมปีหน้าสำหรับเรื่องนี้
ได้ดูแหละครับว่า
น่าจะ on ในปีหน้านะผมว่าปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะได้ชมกันแน่นอน แน่นอน แน่นอน
เอากันปากกันหน่อยครับ
ฝาก
โอเคครับ ก็ฝากซีรีส์นะครับสำหรับ Burnout Syndrome นะครับ ก็ปีหน้าได้เจอกันแน่ครับ
โอเคสำหรับผมก็ฝากพีเบก้าแล้วกันครับ ต้นปีเดือนมีนาเจอกันครับพีเบก้า
จากเจ้าของคนเดียว ใช่ครับเพราะเพราะถ้าเราเอาแมวมาจากหลาย ๆ ที่เนี่ยเออมีมีโอกาสใช่ครับใช่แล้ววันถ่ายเจ้าของก็นั่งอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วช็อตไหนที่เราสามารถจะเข้าบทได้หรือว่าเข้าซีนได้อย่างเงี้ยเราก็จะเอาตัวไปอยู่กับน้อง
มีเหตุการณ์ก่อนที่ผมอาจจะไปถ่าย pilot เรื่องนี้ยืนถ่ายรูปอยู่ ตกผมว่าเรื่องพาตกหน้าแล้วก็ข่วนมือผมแล้วก็กลับไปเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ดีแล้ว
แต่เราก็ยังรู้สึกดีกับแมวอยู่
แต่แค่ว่าพอเหมือนว่าเราเพิ่งโดนมาตอนไปถ่าย pilot อาจจะมีประมาทนิดนึง
ใช่
แล้วเราเราก็มาทำงานกับพี่เฟิร์สทำครั้งแรก
เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดี
เขาลือกันว่าอะไรเขา
ได้ครับได้ประสบการณ์จากพี่ๆเขา
แต่พูดก็พูดนะ สตางค์เขาเป็นเพื่อนน้องชายผมนะ เขาเป็นเพื่อนน้องชายผม ใช่
ผมเรียนห้องเดียวกับ
แต่พูดก็ ครับ
เขาหาพวก
ไม่ได้หาพวกแค่เชื่อ
น้องเขามีซีนดราม่าด้วยใน teaser ต่างก็คือสุดยอดฝีมืออีกคนหนึ่งนะหนึ่งในใต้หล้าอีกคนหนึ่งนะ
จริงเรื่องนี้
นี่ของจริงนี่ถ้า ตอนนี้ผมลอย
จริงผมแบบเห็นครั้งแรกนะ บ้า ก็ว่าไปแล้วเราเนี่ย ก็แบบผมเห็นเขาครั้งแรกแล้วเหมือนเหมือนเห็นตัวเองตอนเข้ามาแรกๆแบบว่า
ครบทุกรสแน่นอน
อยากให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วคนก็ไม่ได้แปลว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่สามารถอยู่ด้วยกันได้
คู่ผมเนี่ยต้องเป็นคู่ที่น่ารักมากๆครับ แล้วก็เป็นคู่ที่ แบบเติมความหวานให้ทุกคนได้เวลาที่ทุกคนเครียดก็เปิดซีรีส์ดูได้นะครับ ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ดีดีดีนี้ดีกว่า เรื่องบทผมยังไม่รู้จริงๆครับผม
ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มไปทาโร่แล้วคิดว่าจะให้ของเริ่มเปิดดูดวงบ้างไหมดูไหมปีหน้าเป็นยังไงได้ไหม
อย่าเพิ่งเลยนะครับ รอก่อนครับรอก่อน
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนคะคุณจาเริ่มเลยใช่ไหมคะ
ครับก็เพิ่งก็ถ่าย pilot เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ก็คือยัง น่าจะน่าจะยังอยู่ขั้นตอนในการเขียนบทอยู่ครับพยายามทางทีมเบื้องหลังกำลังเขียนบท
เดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะว่าสอง เป็นยังไงกันบ้าง
ก็ขอฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะครับก็ผมกับซีก็สัญญาว่าจะทำสัญญาว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับให้สมกับที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ก็ฝากแฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจเชียร์ให้พวกเราสองคนแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝาก Fan Day ด้วยครับวันวันเสาร์นี้แล้ววันเสาร์กับอาทิตย์นี้นะครับก็
เป็นแบบคู่หูที่ขาดกันไม่ได้ถ้าขาดแล้วคนหนึ่งจะ อ๋ออ๋อ
ฉันขาดเธอไม่ได้
ซีรีส์มิตรภาพต่อสู้กันครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นบู๊กว่า
สำหรับนานี้ครับ
งั้นเราเราต้องเตรียมพร้อมยังไงครับเพราะบู๊มันต้องบู๊ให้เหนือกว่าเรื่องที่ผ่านมา
น่าจะต้อง เอ่อเตรียมร่างกายครับอะไรเงี้ยน่าจะต้องเตรียมร่างกายเยอะๆ
ก็คืออ่าน pilot มาเพื่อเพื่อแถลงข่าว
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ในช่วงที่แบบว่า
Develop
อยู่
เดี๋ยวเราเปิด
สวัสดีจ้าคุณแฮมจาก ATH Channel ก็ อย่างที่ตัวอย่างได้เห็นไปนะครับ ก็คงหลาย ๆ คนก็คงจะตั้งคำถามกับประเด็นที่ซีรีส์นี้กำลังจะนำเสนอนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความตั้งใจที่เราอยากให้เกิดความรู้สึกร่วมอะไรบางอย่าง แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตั้งคำถามกับมัน แล้วก็ลองสำรวจความรู้สึกตัวเองว่า แล้วเรารู้สึกยังไงกับประเด็นนี้ นั่นคือสิ่งที่ตั้งใจและซีรีส์เรื่องนี้อยากพูดครับ เอ่อจริง ๆสำหรับเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่าการเล่าในสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอออกมาเนาะแล้วมันจะเกิดความรู้สึกกับผู้ชมอย่างไร ทุกคนจะตีความไปยังไงเหมือนทุกๆงานที่ผ่านมาเลยครับว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมละว่าแต่ละคนจะได้ message อะไรที่เราอยากนำเสนอมาก เอาจริงประเด็นเอาจริงสำหรับเรื่องนี้เราว่าเหนื่อยมากเหนื่อยยากมากๆแน่เพราะว่ามันไม่ใช่ท่าทีทั่วไปเหมือนซีรีส์รักวัยรุ่นทั่วไปเนาะมันมีประเด็นที่ใหญ่มากๆที่กำลังตั้งคำถามอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น รับรู้แหละว่ามันน่าจะต้องเหนื่อย แต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นความเหนื่อยที่น่าจะสนุกดีครับ
สวัสดีครับพี่ ครับทุกคนฝากด้วยนะครับอ่าหมาเห่าเครื่องบินนะครับก็เว้ยเต้ไม่เคยเล่นเป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้นะ
ใช่เป็น
ไม่เคยเห็น
feel กักขาเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวจะพยายามกักขาให้ดีที่สุดครับ
I looked at you and said 나를 봐봐 I'm my crazy 조금 더 망설이지 마 Alright I don't want a best friend 너도 나와 같은 맘 Yeah waiting to get there 나를 보며 웃어줘 <laughs> 때론 그리움이 우릴 서로 찾겠지만 사랑한 그밤만큼만 Keep it up, keep keep 어떤 말로 표현할 수 있을까 어떤 마음으로 널 전할 수 있을까 멀리 가진 않겠지만 우린 또 볼 수 있겠지만 사랑한 수많은 계절만큼만.
One, two, three. 꽤나 머뭇거렸었지. Take your time. 아득하기만 했었지. Those were the days. 빙글빙글 주위를 맴돌기만 했어. Oh, I, I don't wanna last dance. 어쩌면 많이 울 것 같아. Waiting to get there. 나를 보고 말해줘. 때론 그리움이 우릴 서로 찾겠지만 사랑한 그밤만큼만 Keep it up, keep, keep. 어떤 말로 표현할 수 있을까? 어떤 마음으로 널 전할 수 있을까? 멀리 가진 않겠지만 우린 더 볼 수 있겠지만 사랑한 수많은 계절만큼만. Keep it up, do you like that? Moving on, coming right there, yeah. Keep it up, do you like that? Moving on, coming right there. 다가가면 갈수록 I know how you feel, baby. 조금 더 솔직해져봐. 너 없인 안 될 것 같은데.